สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะเอาล้อนะครับผมล้อที่เราใส่ยางใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมใส่ในรถเข็นนะครับผมผมจะ mark ไว้นะครับผมอันไหนเป็นอันในอันนอก เดี๋ยวดูซิมีเขียนไว้ตรงไหนอันนี้ข้างในนะครับผมด้านในคือด้านเป็นนี้นะครับผมแล้วผมทำสัญลักษณ์ไว้ ก่อนจะใส่เราก็ต้องทาจาระบีก่อนนะครับผมตรงนู้นผมทาจาระบีแล้วนะครับผมก็ต้องทาจาระบีที่ลูกปืนด้วยเพราะว่ามันจะได้หล่อลื่นทั่วๆนะครับผมงานพวกนี้มันจะเลอะหน่อยนะครับผม แต่เป็นงานสนุกนะครับผมใครเป็นสายชอบสายช่างเนี่ยจะเป็นงานสนุกแต่มันอาจจะเลอะหน่อยนึง ผมชอบนะครับผมเลอะอะไรก็ไม่กลัวเท่าไหร่นะครับผมก็พยายามทำให้สะอาดที่สุดนะครับผมก็กลัวแหละนะครับ มันก็ต้องทำนะครับผมเพราะทำให้สะอาดนะครับผม ได้ละแล้วเราก็ มันจะมีฝาประกบด้านในนะครับผมอุปกรณ์อีก2ชิ้นนะครับผมเดี๋ยวเราเตรียมไว้เลย นี่นะครับผมนี่นะครับผมฐานรองด้านในนะครับผมแล้วก็จะมีแหวนอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะผมเอาออกมาก่อน หายไม่ได้นะครับผมพวกนี้เก็บดีๆนะครับผม ผมก็ลืมเอาออกมาให้ดู นี่นะครับผมแหวนอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกแล้วผมเดี๋ยวเช็ดให้สะอาดก่อน ผ้าเช็ดก่อน ผ้าเช็ดอยู่ไหนเนี่ย ผมผ้าเช็ดไม่อยู่ เดี๋ยวเช็ดให้สะอาดก่อนนะครับผม เจอผ้าเช็ดแล้วนะครับผมเราเช็ดให้สะอาดนะครับผมก่อนเราจะทำอะไรนะครับผม โอ้ อ๋อแหวนมันอาจจะแตกไปนะครับผมเนี่ยมันเหลือแต่อย่างนี้เดี๋ยวดูซิแตกอะไรหรือเปล่าแต่น่าจะใช้ได้นะครับผม เข้าไฟมา อันนี้ตัวประกบด้านนอกนะครับผมเมื่อกี้ผมเอาตัวด้านในไว้ไหนอะ เอาด้านในออกไว้ นี่นะครับผมเราก็ ถอดน็อตตรงนี้นะครับผม น็อตตรงนี้ แล้วก็ เอาตัวประกับนะครับผมประกบใส่ด้านในนะครับผมใส่ด้านในนี้ ตีนิดนึง ค่าไฟมาไหมเดี๋ยวผมรับค่าไฟก่อน ขอบคุณครับ ค่าไฟ
เอาไปจะเร็วแบบนี้
ใส่ไว้ในกล่องอะ
นะ
ไม่รู้นะวันนี้เป็นที่เท่าไหร่
18
18เนี่ย ตีให้มันเข้านะครับผม แล้วเราก็ใส่ไปเลยนะครับผม ไม่รู้มันต้องตีฝังเข้าไปข้างในด้วยนะครับผมเนี่ยตัวประกับเนี่ย เข้าใจว่าต้องตีฝังเข้าไปข้างใน เพราะว่ามันจะได้สนิทนะครับผมเดี๋ยวผมเอาเหล็กส่งก่อน ทำเหล็กส่งไว้ อันไหนเนี่ย น่าจะอันนี้นะครับ ตีส่งเข้าไปแค่นะครับผม ตีส่งไว้เข้านะครับผมเดี๋ยวสวยงัดไม่ออกอีก <laughs> เอาได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับผมดูก่อนใส่ได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ค่อยแก้ไขแล้วครับผม ผมก็ไม่ได้สังเกตนะครับผมใส่ไง แล้วก็ใส่ไว้นะครับผม อ๋อไม่ต้องส่งนะครับผมไม่ต้องส่งแล้วก็ใส่แหวนนี้นะครับผม เพราะว่ามันใส่ได้พอดีแล้วใส่แหวนนี้แล้วก็ขันน็อตนะครับผม อาจจะต้องส่งนิดนึงหรือเปล่า เพราะมันขันไม่มิดนะครับผม แทกไว้นะครับผม เอาอะไรตีนะ ให้มันเข้านะครับผม มันต้องส่งอ่ะเพราะว่ามันใส่ไม่สนิทนะครับผม ตอนถอดผมก็ลืมดูนะครับผมต้องส่งหรือเปล่า ถ้าส่งต้องเจียร์นิดนึงนะครับผมทีนี้มันใส่ไปแล้วมันเจียร์ไม่ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะใส่แค่นี้ไม่ต้องใส่เหล็กนะครับผม ก็ใส่ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวแก้ไขเอาเองแล้วกันก็ใส่ยังไงใส่ให้มันเข้าได้เพราะมันถอดไม่ออกแล้วนะครับผมเนี่ยถอดเดี๋ยวลูกปืนหลุดอีกมันก่อนผมถอดทีเดียวลูกปืนหลุด เอาค้อนตีส่งเข้าไปแล้วกันถอดได้ ถ้าถอดได้แล้วก็ มันตีส่งเข้าไปไม่ได้นะครับผมต้องงัดออกมาแล้วก็เอาตัวเจียให้มันบางหน่อยนะครับผมเพราะว่า ทำอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับผมมันจะใส่แล้วมันงัดไม่ออก เดี๋ยวผมขอเอาตัวเจียมาเจียก่อนประมาณนี้นะครับผมมันต้องแต่งนิดนึงขอบคุณครับสวัสดีครับ